สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอมรรัตน์บุญดล มาจากพรรคที่ 2 ชื่อพรรคว่า พรรคนี้ดีต่อใจเลือกดูไหมเผื่อจะดี นโยบายของเราคือ 1. พวกเราจะพัฒนาให้แต่งตัวให้เป็นระเบียบ 2. เราจะพัฒนาให้รุ่นพี่และรุ่นน้องรักกัน 3. แก้ไขปัญหาการทิ้งขยะให้โรงเรียนน่าอยู่มากขึ้น คติคือ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ถ้าพึ่งสภาโปรดกาเบอร์ 2
ขอเชิญชวนเพื่อนพี่น้องมาเลือกตั้ง โปรดรับฟังนโยบายของเรานี้ เรื่องการเรียนการกีฬาการดนตรี ตัวเรานี้ขออาสาพานำไป ทีมงานเราคุณภาพนั้นคับแก้ว หากรู้แล้วร้องโอ้โหเหมือนดั่งฝัน หน้าตาดีสวยขั้นเทพเลยละกัน เลือกเรานั้นดูแลฟรี 24 ชั่วโมง
อย่าลืมกาเบอร์ 2 นะคะ